อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ Origin Bike มีรถใหม่เข้ามานำเสนอเพิ่ม 1 คันนะครับ เป็นตัว Rare Item กับผู้ดีอังกฤษ TRIUMPH THRUXTON R ปี 2018.18 ตรงรุ่นนะครับ รถมี book คู่มือ book service ครบ กุญแจ 2 ดอกพร้อม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เล่มเขียวพร้อมโอนนะครับ คู่มือการใช้งาน book service อยู่ครบ กุญแจ 2 ดอกพร้อม รถ service ศูนย์ตลอดนะครับ มีใบเสร็จยืนยันครับ service ที่ 10,000 โลจุดท้าย รถวิ่งที่ 12,000 โลนะครับ ตัวท่อเป็น BC Predator นะครับ โช้คหลัง Öhlins แต่งออกมาจากโรงงานเลยพันท่อไว้เรียบร้อย กันล้มครับ กันเครื่อง กันล้มล้อหน้า ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ชิวหน้า แต่งครับ แก๊สแต่ง กาดหม้อน้ำโมโตทิโอนะครับ กาดใต้ท้องโมโตทิโอ ยาง Pirelli นะครับ คอซ่าทู สวยเลย ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยว LED แต่งออกมาจากศูนย์เลย ท้ายแต่ง ท้ายสั้น ท้ายสั้นโมโตทิโอเหมือนกัน สภาพสวยๆมาดูเลขไมล์กันครับ 12,233 กิโลนะครับ 3 โหมด traction ในการขี่ Rain Road Sport เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ เปิดราคาที่ 349,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือจะดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาท การันตีสภาพรถสวย นึกถึง Triumph ขอให้นึกถึง Origin Bike นะครับ สนใจเข้ามาดูตัวจริงได้ ขอบคุณครับ